สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ 7 โมงครึ่งกว่าๆ ก็ทุกเช้าตอนมาถึงโอซาก้าก็จะมานั่งกินกาแฟ จริงๆอ่ะ ที่ห้องก็มีชงได้ แต่ชอบมานั่งกินอย่างนี้ ร้านก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็ได้นั่งข้างหน้าเนี่ยจะเป็นอพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่สีเทา ก็ได้นั่งดูชาวบ้านชาวช่อง เหมือนเดิม เหมือนตอนอยู่กรุงเทพ นี่ก็เป็นลักษณะร้านไปข้างในไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ ขี้เกียจกลับ กาแฟที่นี่ก็ต้องบอกเอาสตรองมากๆ โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้นะ อย่างนี้นะ ก็เติมกาแฟนี่สังเกตชุดนอน เหมือนตอนที่อยู่เมืองไทย อีกระโปรงชุดนอน ใส่เสื้อคลุม เดินไปเซเว่น เดินไปไหนช่วงเช้า โอเค ขอดื่มกาแฟก่อน คิดถึงนะน้องเบียร์ คิดถึงร้าน เดี๋ยวกลับไปถึงแล้วไปนั่งกินกาแฟ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องไปเพิ่งกลับมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตทามาเดะ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ถือว่าถูกนะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดู อันแรกเลยนะ มะเขือเทศ แต่อันนี้ค่อนข้างแพงหน่อย แต่น้องเห็นว่าเขาเขียนไว้ 80 กว่าเยนเองนะ แล้วก็อันนี้ผักไว้เป็นสลัด อันนี้อยู่ที่ 100 กว่าเยน ตอนนี้ 100 เยนก็ประมาณ 26 บาท ส่วนมากน้องก็ซื้อผักประมาณ 100 กว่าเยนนั่นแหละ แล้วก็หอมญี่ปุ่นนี่ก็ 100 กว่าเยนเหมือนกันขนมปัง ขนมปังอันนี้ ขนมปังแผ่นใหญ่เนาะ อันนี้ก็ประมาณ 200 กว่า 200 กว่าเยน ไอ้ที่จะโชว์อ่ะ เดี๋ยวนะ ไข่ 174 เยน ข้าวแพ็คละ 127 เยน ก็ถือว่าถูกอะ ถูกกว่าไปซื้อกินอะเนาะ แต่ก็ไม่รู้สิน้องก็ว่า อันนี้เดี๋ยวน้องก็จะทำโอเด้ง อันนี้ 80 กว่าเยน อันนี้เขาฝากซื้อ อันนี้อยู่ที่ 300 กว่าเยน ก็ 300 กว่าเยนก็ 70 กว่าบาท อันนี้ฝากซื้อ อันนี้จะมาไว้กินเป็นอาหารเช้า อันนี้ไม่ถึง 100 เยน บวกแวตแล้วก็ไม่ถึง 100 เยน มันเป็นไก่ คราวที่แล้วต้องซื้อเป็นเนื้อมา มันก็เป็นเหมือนฮัมเบอร์กอะ แต่เป็นฮัมเบอร์กไก่ มันเลยถูก 80 นิดๆ อันนี้ว่าจะไว้มาแก้มเบียร์ อันนี้ก็ 80 กว่าเยน บวกแวตด้วยก็นิดหน่อย อันนี้จะไว้ทำน้ำซุปพรุ่งนี้ อันนี้ก็100 กว่าเยน ไว้กินในน้ำซุปตอนเช้า มาแล้วครับ ปลาซาซิมิ อันนี้ก็ 900 ตีสัก 1,000 เยน แต่มันบวกแวตนะ 950 เนี่ย ก็เนี่ย 300 บาทประมาณ ไม่ถึงอะ 200 กว่าบาท ก็ถือว่าถูก ดีกว่ากินที่ร้าน แล้วก็อันนี้ โอ้ อันนี้ มันไม่ได้ไปกินเนื้อข้างนอกก็เลยซื้อเนื้อมาทำกิน อันนี้ก็ประมาณ อันนี้ 130 กว่าเยน 300 เอ้ย 1,343 เยน ก็ชิ้นใหญ่มากเลย ครึ่งกิโลกว่า มีมันแทรกด้วย เนื้อดูดีเชียว ก็ 200 กว่าบาท อันนี้ปลาแซลมอน 800 กว่า 800 กว่าเยน ก็ 900 ก็ 300 250 วันนี้น้องไปซื้อเร็ว ถ้าไปซื้อตอน 6 โมง จะได้ลดอีกเยอะ อันนี้คุณแม่เขาอยากกินมันญี่ปุ่น ก็เลยซื้อมาเลย มันญี่ปุ่น เดี๋ยวเอากลับไปให้เขา อันนี้เนื้อทำสเต็ก อันนี้ตก 600 กว่าเยน ชิ้นใหญ่ๆ อันนี้ 500 กว่าเยน ชิ้นใหญ่อะ ชิ้นใหญ่ คิดดูแล้วกัน อ่ะ แล้วก็ อันนี้ว่าจะไว้จิ้มเนื้อ อาจจะตัวนี้อาจจะทำเป็น อันนี้ย่างแน่นอน นี่ก็ย่างกินกับเนื้อย่างอะนะ ไม่รู้จะ เพราะว่าไม่อยากซื้ออะไรมากมายอ่ะ อันนี้น้องว่าจะทำโอเด้ง มันมีหัวไชเท้าอยู่ อันนี้ก็ประวีนฝากซื้อโชยุ อันนี้อร่อย 200 300 บาท เอ้ย 200 300 เยน ซึ่งก็ถือว่าถูก เนี่ย ยี่ห้อเนี่ยอร่อย แต่ถ้าในเมืองไทยก็เป็นร้อยอ่ะ 100 กว่าบาทมั้ง ประมาณนั้น มีหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ถือว่าอร่อยอันนี้ หมด ทั้งหมดนี่ก็ อันนี้ของเก่า ทั้งหมดนี่ก็จ่ายไป 7,000 กว่าเยน โอเค เดี๋ยวจะเริ่มทำละ เพราะเดี๋ยวประวีนจะมาละ บายบาย สวัสดีค่ะ มื้อเช้า มื้อเช้า วันนี้เราทำข้าวแกงกะหรี่เนื้อเป็นดุ้นๆ เนื้อเพียบ โอเด้ง สลัด นี่ เป็นไง เนื้อล้วนๆ ยังอยู่ในตู้กระทะอีกเยอะแยะ โอเค いただきます。